สวัสดีครับ วันนี้มาสอนเดินบนอากาศนะครับ ด้วยอาวุธเงาคู่นะครับ <coughs> สมสมมุติว่าเราอ่ะอยู่บนโบสถ์หรืออยู่บนที่สูงอะครับ เดี๋ยวสมมุติว่าต้นไม้ต้นนี้เป็น เอ่อสิ่งปลูกสร้างสูงๆนะครับ เอ้า แดด แดดตีคลิกซ้าย แดดตีคลิกซ้าย ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เป็นไงไกลไหม ถ้าเกิดยิ่งสูงยิ่งเดินได้ไกลนะครับ นี่เห็นไหม จากต้นไม้ตรงนู้นออกมายันตอนเนี้ยไกลไหมครับ ไกลนะ ทั้งนั้นที่ต้นไม้นะไม่ได้สูงมากเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม เออ มันมีประโยชน์นะ เอาไว้แบบว่าอย่างเราจะหนีใช่ไหม สลิงหมดอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ การเดินบนอากาศ อ่า ลองดูต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ครับ ลองเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบ เป็นคาตานะก็ได้นะครับ อ้าว คาตานะหาย
Low on supplies.
แต่คาตานะต้องจัดกัดจังหวะดีๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ่อ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ